อ่ะ โอเค สายใหม่ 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 ติดสายใหม่ สงสัยจะต้องพูดตรงนี้อีก แหงนหน้าจอขึ้นหน่อยนึง こんにちは สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับ akira kimura กับเกมปีศาจนะคะ ล่ะ เราจะเริ่มเล่นใหม่เลยตั้งแต่ด่านที่1เพราะว่าเรามีช่องใหม่และชื่อ akira kimura เอง ฉะนั้นเราก็ต้องเล่นปีศาจใหม่ และอีกอย่างเราก็ต้องเสริมมุกด้วยนะ เริ่มเล่นกันเลย Normal เหมือนเดิม normal เหมือนเดิมค่ะ ไม่มีการเอา hardcore แน่นอน เพราะมันยากเกิน เก็บแก้ว ครับนี่แหละ คฤหาสน์ของคุณอัลเบิร์ต นักวิทยาศาสตร์สปิกเฟอร์งั้นหรือ ใหญ่โตกว่าที่คิดไว้ซะอีก ฮ่าฮ่า ถ่ายคลิปไปอวดเจ้าพงไอ ฮ่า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 ถ่ายคลิปไปยั่วเจ้าพงพัดดีกว่า จะได้แทนอยากปอดแหงไม่เป็นเรื่อง แต่ว่าพงพัดเขาไม่สบายนี่ ฮะ ฉันว่ากลัวผีจะปอดแหกตั้งหากเราเสียงหล่อ เสียงล้อหล่อหัวเราะทุเรศทุเรศ นี่ เราเข้าไปสำรวจข้างในดีกว่าไหม อย่าเข้าไปเลย เดี๋ยวออกมาไม่ได้ No ตอนนี้ ระหว่างที่รออันอื่นอัดเสร็จก็ แคสปีศาจนี่แหละ ดีที่สุด มืดจุงเบย ที่นี่ดูแปลกๆนะว่ามา จริงด้วย ที่นี่เหมือนยังมีคนอยู่เลย นั่นจี แถมไฟก็ยังใช้ได้ด้วย ไม่ดีหรือไง บางทีที่เขาว่ามีผี อาจจะจริงก็ได้มั้ง ปีศาจ นี่ เรากลับกันดีกว่าไหม ฉันรู้สึกว่าก้อยดีเลย ฉันก็อยากกลับแล้ว งี่เง่าเนอะ สิ่งที่น่าเธอต้องรอ ก็แค่ฟ้าผ่า จริงสิ ผมลืมสนิทเลย ได้ข่าวว่าเย็นนี้จะมีพายุเข้าด้วย ฮะ พายุ ถ้าฝนตกแล้วล่ะก็ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ
คุณอยู่กับ akira kimura
ของมันโหลดเสร็จ
ค่ะนี่ก็
มาพากันต่อ ถ้าฝนตกแล้วล่ะก็ พวกคุณจะอยู่ที่นี่นานแน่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 ถ้า ยังไงไว้พรุ่งนี้ มาดูดีกว่านะครับ กูไม่มา กูไม่มาทั้งวันนี้และพรุ่งนี้ด้วย ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวก่อนนะครับ ไอสัตว์ท้าพาน เฮ้อ เฮ้อ คอยปลอดภัยแล้วก็ ตามรีบตามตูดหมอนั่นไปเลยไป ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ พวกแกว่าไง ฉันจะเดินอยู่แถวๆนี้หน่อย ส่วนฉันก็อยู่ตรงนี้ เจ๋ง งั้นฉันจะไปดูข้างบนสักหน่อย เราก็จะมาเริ่มเกมกันเลย เมื่อกี้การพากย์เสียงอาจจะไม่เป็นผล เอ้ย ไม่ได้อยากจะเข้าไปออกมา อยากจะปิดเปิดไฟ ชอบเล่นปิดเปิดไฟ คราวนี้เราจะตั้งชื่อให้เหมือนเดิมแล้วนะ หนังสือพิมพ์ ฮะ นั่นคืออะไร เสียงผู้หญิงนี่นะ ไปดูกันเถอะ เอ้ย ไอ้การดา หลอกด้วยชี้ โอ้ อยากยืมตัวไปแข่งชิงแชมเปี้ยน น่าจะได้เหรียญทอง ฮะ จุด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 แล้วก็จุด จุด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 แล้วก็จุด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 เอ้ยจะจุดไปถึงไหน เหนื่อยจุงเบย มะนาว มะนาวรอข้าด้วย มะนาวอะไร ภาชนะได้รับ คราบเลือดภาชนะเช็ดแม่งเลยเฮ้ยอะไรอะอะไรนั่นคืออะไรนั่นคืออะไรรูปภาพบนโต๊ะ ว้าว ขี้เหร่มาก ว้าวขี้เหร่มาก ว้าวขี้เหร่มาก เฮ้ยเมื่อกี้ ของ อะไรอะเมื่อกี้มันคืออะไรมันคืออะไร มันคืออีหยัง มันดูดิ เอ๊ะน้องขาว จะตามพี่ละจ้าตามพี่ทันที เฮ้ยเฮ้ย เข้าไปนี่ น้องขาวอย่ามานะ พี่ขอร้องอย่าให้น้องขาว งูเด็ดขาด ชื่อ ไปยังไปยังเอ๊ะไปแล้ว นี่มันเกิดอะไรวะเนี่ยวันเนี่ยวันเนี่ยเฮีย โน้ต เดี๋ยวอ่านโน้ตแป๊บหนึ่ง แต่ก่อนไม่ได้อ่านโน้ตเดี๋ยวนี้ต้องอ่านโน้ต จะได้จบช้าๆโอ้ในนั้นก็8 part กว่าจะจบแม่ ด็อกเตอร์อันเบิร์ด dog ที่แปลว่าหมาใช่ไหม หมาเตอร์อันเบิร์ดใช่ไหม ด็อกเตอร์อันเบิร์ด15 สิงหา 2548ลูกสาวของผมจากไปแล้วผมคิดว่า ผม ควรทำอะไรสักอย่าง ผมไม่อยากฝังศพเธอเลยให้ตายสิ เธอควรจะเป็นฝ่ายที่ฝังศพผม ผมได้แต่โทษพระเจ้าว่าทำไม โอ้ มุกถล่มทลาย เทปโน้ต เทปโน้ต ได้เทปโน้ตแล้วก็หลัง <coughs> 1 สิงหา 2555 19:15 น.นี่มันบ้าอะไรกันปีศาจนั่น เรื่องทั้งหมดเป็นความจริงให้ตายเถอะ ฉันไม่รู้ จะพูดยังไงดี มันเหลือเชื่อมากๆ ปีศาจนั่นมันไล่ล่าฉันตลอด มีสองทางที่ทำให้ฉันหลุดพ้นจาก มันได้ แอบใต้ เสื้อใต้แอบในตู้เสื้อผ้าซะ หรือในก็ใต้โต๊ะ ใต้โต๊ะเหรอ แต่ไอไม่ใต้โต๊ะอะ <laughs> เอ้ยไอใต้โต๊ะอะ ไหนไม่นิยมเข้าตู้ เพราะมันอันตราย <coughs> ด็อกหมาอันเบิร์ด ด็อกเตอร์อันเบิร์ด 16 สิงหา 2548 หลังจากงานศพของลูกสาวผมผ่านไป ผมก็ ไม่ได้ทำอะไรอีกเลย ผมรู้สึกเหมือนตัวเองไร้จุดหมาย เหมือนตัวเองไร้จุดหมายเหรอ ไร้จุดหมายตรงไหนไม่ทราบ เออโน้ต เฮ้ยนะไม่เกี่ยว มันไม่ใช่ นี่มันสมุดวาดรูป ของม.1สมุดวาดรูป โอเค ค่าหนังสือ มีแอมเบอร์โน้ตเอาต้องอ่านหนึ่งใช่ไหมหนึ่งนะ ด็อกเตอร์อันเบิร์ต 4 กุมภาพันธ์ 2546 ลูกสาวของผมอาการป่วยหนัก ขึ้นทุกทีทุกที ไม่ว่าผมจะจ่ายเงิน จ้างหมอที่ดีที่สุดในโลก มาเพื่อรักษาเธอแต่ก็อาจช่วยให้อาการ ของเธอ แต่ก็ มิอาจช่วยให้อาการของเธอดีขึ้นเลย อ๋อเหรอ <coughs> เบื่อมากผีดักหน้า หวังว่าจะไม่มีอะไร บางทีก็เดินเร็วๆ บางทีก็เดินช้าๆ ปลาอะไร เรียกปลาอะไรเดีย ไอ้โมดดีกว่า คลิกข้างหนังสือถูกใจ แป๊บหนึ่งขอ ปิดเสียงเกมแป๊บหนึ่งโอเค เพราะไม่อยากเสียว เพราะว่าไม่ได้ตั้งเสียงไว้ ไปไหนต่อนะ โอเค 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 ไขรหัสก็ มีค่าหนังสือ 9647 เนาะ 9647 เฮ้ย ไม่ใช่ 9647 เราขี้เกียจอ่านแล้วอ่ะ ไม่อ่านได้ไหมโอ้ กุญแจห้องนั่งเล่นนะ เราต้องไปไขรหัสอีกแล้วสินะเนี่ยเรา <sighs> เหนื่อยใจจริง เอ้ย น้องดำ น้องดำจะมาทำไม จะรวบมันมาทำไม น้องดำไม่มีปัญหาแค่ปิดไฟ แต่ถ้าน้องขาวมีปัญหาแน่เลยอ่ะ โอ้ ไปยัง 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 ไปแล้ว เย้ พี่โน่ ไม่อ่าน ขี้เกียจอ่านนะ Happy birthday to you โอ้ยวันเกิดมึงเหรอครับ พี่น้อง ห้องเก็บของที่มีคำว่า Happy Birthday to you เดี๋ยวคราวหน้าจะหาเพลงมาใส่ละกันเนาะ มันจะได้ ดูครึกครื้น กว่านี้หน่อยเนาะ เฮ้ย หนังสือเปิดเอง ไดรี่ 2409ก็รู้แล้ว ท่อนมาถึงท่อนนี้ค่อยรู้ <laughs> ท่อนอื่นแม่งไม่รู้เลย บันทึก เอ้ย ไม่ใช่บันทึก เซฟ กะจะเซฟก็ไม่ เอ้ย กะจะเซฟก็ไม่เซฟนะ จะบันทึกทำไมก็ไม่รู้เว้ย เมื่อกี้กระตุกต้องมีอะไรแน่เลย ย่านานคาดเดาไม่ผิดครับ ไม่ผิดจริงๆ บอกแล้วไม่ผิด คาดถูกตลอดละเกิน นี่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 เดี๋ยวจะไปหาเพลงนี้มาใส่กัน เอ้ยน้องขาวน้องขาว ที่นี่มีพี่หลบไว้ใต้โต๊ะใต้โต๊ะใต้โต๊ะ จ้าย อย่าเจออย่าเจอแล้วนะอย่านะอย่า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 เย็ดเลยเจอ2409ใช่ไหม ใช้ราคา2409โอเคได้แล้ว กุญแจห้องเก็บของเออ กุญแจห้องเก็บของ เซฟกุญแจห้องเก็บของอยู่ไหนเออ กุญแจ ไอ้กุญห้องเก็บของ เย่ ตืดตืดตืดกุญแจห้องเก็บของถูกใช้ เราจะมาติตู้กันนะครับติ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  กุญแจห้องลีน่า น้ำมันไฟแช็กก็ต้องไปตามหาไฟแช็ก <laughs> ถูกเนาะ ได้น้ำมันไฟแช็กแล้วเราก็ต้องไปตามหาไฟแช็ก ห้องเลน่าข้างบนจะเป็นห้องอัลเบิร์ตแมรี่ ห้องเลน่าก็ต้องอยู่ตรงนี้ถูกไหม ถูกไหมจ๊ะไม่ถูกให้ตบไว้ ไม่ถูกตบกันไหม เอ้ย จุง น่ารำคาญจุงเบย <sighs> ห้องเลยน่าตกใจ โอ้ย ตุ๊กตาเต็มเบย เตะมี ไฟแช็กได้รับ กุญแจห้องทำงาน อัลเบิร์ตโน้ต เดี๋ยวสิ่งของน้ำมันไฟแช็ก ถูกใช้ ใช้เช็คสามารถใช้งานได้ โอเคเนาะ อย่าเพิ่งไปไหน เซฟก่อน เซฟ เซฟเพื่อความปลอดภัยชีวิต ให้เจออีกแล้วครับพี่น้องชาวไทยทุกท่าน <sighs> น่าเบื่อจุง เล่นต่อ เล่นต่อ อย่ามานะเฟ้ย อย่ามาเล่นอย่างนี้กับไอนะ อย่ามาเล่นอย่างนี้กับไอนะ เซฟตรงนี้แม่งเบย ยังไม่ไปห้องทำงานครับ เราจะเข้ามาในห้องเก็บของก่อน เพื่อมาเอาของสิ่งหนึ่งที่อยู่ในฮ่องกงครับ <laughs> ฮ่องกง ฮ่องกงฟุตครับ น้ำมันไฟแช็ก คันโยกได้ลาบ คันโยกไปโยกอะไรครับ อย่าคิดลึกนะครับ เน้นว่าอย่าคิดลึกครับ เย้ คันโยกก็เอามาโยกอันนี้ไงครับ นี่ โยกถูกใช้ หมดลง เย้ เอาเปิดโน้ต มีแค่นี้เองเหรอ ไม่มีอะไรเลยเหรอ ตึง ดึง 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 ที่นี่มัน เซฟ งั้นเราก็ต้องขอจากท่านเพียงเท่านี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ ไซโยนาระ เดี๋ยวจะกลับมาเจอกันใหม่นะ